I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die.
โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานนะฮะ <laughs> ไม่กระแดดเสียง <laughs> โอเค ก็วันนี้มาเล่น map PARKOUR เหมือนเดิม ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานเสียงอาจจะดูแปลกเพราะไม่สบายนะฮะ โอเค ก็กดเกิดก็ no creative ห้าม game mode เฮ้ยห้ามวางบล็อกอ่าฮะ yes multi ห้าม no kill ไม่เล่น multi ไม่ multi ไม่ multi เล่นคนเดียวครับ ไม่อ่านอะไรทั้งสิ้น เอ้ยเท้าสีฟ้าพวก กอสีฟ้าแล้วกัน มันฟู คลิกขวา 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 เรียบร้อย โจโจ้ แบบมันจะสั้นนะ แต่ไม่รู้เล่นนานไหม <laughs> ก็เคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยแหละ อันเนี้ย แค่ลองมาเล่น เล่นกับพวกน้องที่อยากเล่นด้วย แต่ หัวร้อน หัวร้อนกัน <laughs> โคตรอะ โอเค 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 เยี่ยมเบส เฮ้ย เฮ้ย ได้เว้ย ได้เว้ย เยี่ยม อย่าตก ไอ้ฟัก <coughs> มันสบายแล้วสึกแปลกมาก แล้วมาอัดเกมนี้แบบมันแบบ ยังไงดา นั่นไง มาแล้ว <laughs> นั่นไง นี่บอกแล้วคืออะไรครับ ไม่รู้ ก็ มีนะบอกครับ ที่ช่วงนี้ที่หายไปก็คือติดงานไม่ว่างนะฮะ จะเจาะ ก็อภัย user ด้วย เพราะว่า ช่วงนี้ก็ลงคลิปแต่พวก Left 4 Dead ใช่ไหม คือบอกตามจริงๆ ถ้าลงคลิปนี้ไปปุ๊บ จะบอกเลยว่า ไอ้พวก Left 4 Dead อะคลิปเก่าทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่คลิปใหม่เลยคลิปดอง คลิปดองทั้งนั้น คลิปดองทั้งนั้น แบบว่า ไม่ค่อยว่างไง ไม่ค่อยว่างต้องตัดต่อ พอว่างตัดต่อนิดนึงก็ทำให้เสร็จไป อันนี้ก็เสือกผ่านนะ มีให้ checkpoint ไหม อยาก checkpoint มากอะ แบบไม่อยากลงไปข้างล่างแล้วเริ่มใหม่ อยากให้คลิปมันเร็วขึ้น ไม่ต้องเนาะ เฮ้ย เยี่ยม เยี่ยม ไม่ใช่คลิปนี้แม่งจบไว้ชิบหายแล้ว ไม่เอานะ no อิช what ความมันไหลมาเยือนแล้ว เอ้ย ได้เฉย กระโดดหนึ่งรอบ เอาเจมเบส ติดหัวไหม ไม่ติดนะ เฮ้ย เยี่ยม โอ้โห บันได เอาเลย ฟักเมน เฮ้ย เยี่ยม โอ้ เฮ้ย เอ้ย ได้เว้ย เฮ้ย แม่งได้เว้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยแม่งได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง ไม่เล่นนานเว้ย อ้านั่นไงเยี่ยม โอ้ โห โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมแป๊บนึงใจเย็น ข้างหน้าเอ็กเด้าโอ้ย สุดยอด no ไม่ตกไม่เอา ไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตก แม่ง คือแบบเหงื่อออกมือแล้ว โอ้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  เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วเอ้ยอย่าตกโอ้ no ทำเสียงเขา ดึง ดึง เฮ้ยอย่าตกดิเฮ้ยไม่เอา โอ้เยี่ยม อันเนี้ยชอบตก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่ตกเว้ย ไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตก ไอ้ โอ้ย ถอนหายใจแป๊บ ตั้งสติตั้งสติก่อนสตาร์ท ตั้งสติก่อนสตาร์ทอ้าวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมเฮ้ย เฮ้ยได้โว้ยมันได้โว้ยมันได้มันได้ เอาไงวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ตก เอา เฮ้ยโอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเยี่ยม เฮ้ยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหไม่ขึ้นไม่เอาไม่ไป ไปไปอย่าตกอย่าตกอย่าตก ชิบหายละ ไอ้ตรงเฮียเนี่ย กูเกลียดรั้วที่สุดในโลกเลย มักต้องนั่นไงเอ้ยเกลียดเลือดดู เฮ้ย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 ผ่านเฉยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเกมไม่ผ่านอัดไม่อัดเกมไม่ผ่านเออดี โอ้ ติดหัวไหมไม่ติดนะ เฮ้ยไม่ติดหัวติดไหม <laughs> ไม่ติดหัว เฮ้ย โอ้ ไอ้ไม่เอาไม่ no โอ้โห โอ้โห โอ้โหลงมาข้างล่างเลยโอ้โห เอาเล่นเล่นเล่นเอาเล่นเล่นเรื่อยๆเอา อ้าวไม่ตกNo ไม่เอางี้ดิเอ้ยไม่เอางี้สิเกือบตรงนู้นแล้วอ่ะเกือบจะเสร็จแล้วอ่ะเกือบจะสำเร็จแล้วเกือบจะสำเร็จแล้ว ไม่ตกสิพวก โอ้ย ทำไมต้องซื้อซีดด้วยวะ No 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no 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 เนี่ยพออ๋อ เส้นนี้ปรับเช้าอยู่แล้วนี่วะ เฮ้ย เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยอีกเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ พัก <laughs> ทำไมต้องติดตรงน้ำด้วยผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอย่างไรเลย ตรงบันไดนี่ติดแล้วชิบหายไม่วอดอีก นะฮะ เฮ้ยกระโดดสองครั้งเอ้าลงล่างสุดเลยno โอ้โหกว่าจะถึงนู่นนะแม่งเอ้ยเรามันทรมานกันอย่างนี้นะ เอามาแล้วอย่างเงี้ยเอามาก็กดกันอย่างงี้ <laughs> เกมไหมครับถุย ถึงที่เดิมละโคตรไป ไม่ตกนะไม่เอานะวันนี้เพิ่งมาเล่นไมค์คราฟนะ <laughs> วันนี้เพิ่งมาอัดเกมนะแป๊บนึงใจเย็นคลิปนานหน่อยก็ขออภัยคือจะชอบหรือไม่รู้ <laughs> บ่นหาอะไรไปแล้วนะ no ไอ้ no no โอ้โห ตกทำไมตกทำไมตกทำไมทำไมต้องทำเสียงด้วย ดีนะไม่มีสัตว์หรือมอนอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย ตรงเนี้ยเสียวสุด แล้วทำไม เฮ้ย อย่างไว เฮ้ย สุดยอด โอ้โห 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตึ๊ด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 ไมโอแล้ว อ้าว โอ้ เอา ไม่เอาแล้ว นี่ไง เริ่มมาแล้ว เริ่มหัวร้อนแล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เลย นี่เรื่อยๆ เกมไม่ซีเรียส เกมต้องไม่ซีเรียส เกมห้ามซีเรียส เกมไม่ใช่ชีวิตจริง no ต่อไป อือหือ อือหือ พระเจ้าจัดยอดแรก ปกหนึ่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้เกาะพังแล้วด้วย สุดยอด เอาเกาะเพิ่ม ขยันไปอีก เกาะเพิ่มแป๊บ แหม มีคูลดาว คูลดาวเอาเกาะ โอ้ สุดยอด ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง คนละเกมได้ไหมคูลดาว ไม่ รู้สึกก็มีทุกเกมนะ พวกเวลาเนี่ย ไอ้ขายยังมีเลย ไอ้เจน ฟื้นฟูทันทีนี่ว่ะ ปาทำไม โอ้ เริ่มมาแล้ว เริ่มเฮ้ยแล้ว เอาแล้ว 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 โอ้เลยชิตแมน ปั๊บ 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 เต็ด ปัด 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 อือหือ คือเล่นไปได้ไงรอบแรก รอบล่างๆนี่เริ่มไม่ไปละ แป๊บนึง รอบแรกๆนี่ไปได้ไงวะข้างบนนู่น มันใกล้ถึง7ไฟแล้ว โอ้เว้ย ต่อมาล้างแอกเลย เหมือนให้ดูใหม่เล่น <laughs> ประมาณนี้ ตกอีกอะ ตรงนี้เริ่มยากขึ้น ไม่แล้ว ไม่อีกต่อไปแล้ว ถ้าตรงเนี้ยเริ่มชิวๆ แต่ตรงนั้นอะ เอ้ย ทำไมต้องอย่างนี้ด้วยเว้ย <laughs> No Oh my god โอ้ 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 เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มจะติดหัว ไม่เอา ไม่ no W ห้ามปล่อยเลยเนี่ย ไม่ใช่ต้องปล่อย ไม่ใช่ท่านตกตายแน่นอน <coughs> นี่แหละ ทำเสียงละซีดละซีดละซีดละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เดี๋ยวเลิกเล่นเลย แล้วเล่น <laughs> ไอ้แป๊บนึงใจเย็น โอเค เฮ้ย แม่งพอใจเย็นนี่ก็ เอาลองเล่นใจเย็นดิ เมื่อกี้ใจร้อน อย่าเก่ง อย่าเก่ง อย่าเชิดหน้า อย่าเชิดหน้า ในชีวิตจริง แป๊บนึงใจเย็น <laughs> แป๊บนึงใจเย็น นี่รีบนะเนี่ย ไม่ใช่ใจเย็นเลยเนี่ย นี่รีบนะเนี่ย นี่ขับ ที่บังคับอยู่นี่รีบมากเลย จำแบบรัวๆมาก W กดชิปขึ้นกระโดดชิป เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยม โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้กดชิปอยู่โอ้ โอ้ยังอยู่โอ้ โอ้ยังอยู่ W ชิป โอ้ย ใจเย็นใจเย็น สองต่อได้นะฮะ อย่าเพิ่งล่วง ตรงเมื่อกี้คุณล่วงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> แล้วก็มากลับที่เดิมอยู่เดิม แบบนี้จะจำได้แล้วเนี่ย อ้าวเอา ไม่เอาสิไม่เอาสิพวก ไม่เอาสิ ทำไมต้องมาอยู่ตรงแข่งตัดตลอดเลยวะ เขาจะเซ็ง ใครเล่นแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหโหร้อนตายห่า <laughs> แล้วคนที่อัดอยู่นี่คือใครวะ <laughs> เราเล่น นู่น ล่างสุดเลยสุดยอด ไม่เป็นไรกี่นาทีช่าง เล่นไปเลย ไม่เกมโหมด บอกก่อน <laughs> ขอให้ได้รอบนี้เห็นมีแต่คนบอกพี่เล่นดีๆดีๆเฮ้ยถ้าอันไหนมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องกด <laughs> ช่วงนี้อยู่มหาลัยไงเลยแบบงานเยอะ เนี่ยมีพูดหน่อย <laughs> เวลาไม่ต้องก่อนละของพวกน้องกับพี่ เวลาหยุดมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ไง พวกน้องปิดเทอม มหาลัยยังไม่ปิดเลย <laughs> อย่างเช่นว่าน้องเปิดเทอมสองเทอมแรกเงี้ยเปิด2 เดือนก่อนมหาลัยของพี่ พี่เปิดหลัง2 เดือน เลยปิดหลังเนี่ยพอน้องปิด ไปภาคเทอมแรกไปแล้ว จะขึ้นเทอม2กันแล้วพี่ยังไม่ปิดเลย เนี่ยพอพูดปุ๊บเนี่ยถึงตรงนี้ปั๊บเลย <laughs> สุดยอด ใครมาพูดถึงใครมาฟังถึงตรงนี้ได้นะโอ้สุดยอดมากเลยน้อง น้องนายเก่งมาก แล้วกูจะกระโดดตรงน้ำทำไมแล้วก็ผ่านได้ไงโอ้โหโคตรแรปเลย ทำเสียง <laughs> มันใช่มัน ปืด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 เอ้ย ขอให้ผ่าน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  ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเริ่มมีโชคแล้วเริ่มมีโชคแล้ว เริ่มมีโชคมาหาแล้วเริ่มมีโชคมาหาแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยอ้า no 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 เกือบเร็วเกือบลงไปเร็วเกือบลงไปเร็ว อานา อานาเอีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เมื่อกี้ทำได้ไง อันน่าอันน่า บอกเลยวันนี้อัดวันที่5นะครับ ลงแน่นอน ไม่ลงไม่ได้ ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้ แล้วให้กูไปไหนต่อ จะบอกนะว่าแข่งตัดตรงนี้มันไม่ได้โตอ่ะ ใช่ไหม อ้าวที่กูเล่นมาตลอดชีพนี่คืออะไร ต้องตัดใช่ไหม ทุบไม่ได้ด้วยดูทุบไม่ได้ด้วยแล้วให้กูทุบยังไงอ่ะ เออทุบไม่ได้อ่ะแล้วขึ้นได้ไงอ่ะ <laughs> ตอนแรกน่าจะไม่แข่งตัดน่าจะไม่โตด้วยแหละอันเนี้ย มันขอ มันให้เกมหมด2ใช่ไหม เกมหมด 0 0นี่เออ ต้องตัดทิ้ง ต้องใจอย่างงี้มั้ง ไม่รู้อะ ต้องใจอย่างงี้มั้ง เอออย่างเงี้ยถึงกระโดดได้ มาเสร็จแล้วอันล่างนั้นเหลือ1อันทั้งหมดเดี๋ยว ทางผ่านไหม อ๋อลืมไปเราขึ้นขึ้นลงลงประจำใช่ไหม เกมหมด2ใหม่เออ ทุบไม่ได้ละ โอเค ต้องอย่างนี้เออ ต้องอย่างนี้สิ อย่าติดหัว ไม่ติดนะไม่เอาไม่ติด โอ้โห ถึงจุดนี้ได้ก็ ไม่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  ฮ่า ฮ่า ฮ่าเออเจอ เป็นไร เฮ้ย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 กดได้ไหมกดเลยได้ไหม แม่งเอ้ยเฮ้ยตกไปที่เฟลเลยไม่เอาด้วย เฮ้ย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  อ๋อสัตว์ ซีอยู่ทุกท่านอู้ มีติดติด ผ่านแล้วเว้ย ฟิช หืม มันซับ YouTube มันด้วยเหรอ แล้ว YouTube โอเค Play again โอเค คนสร้างชื่อนี้สกินก็ไมโอใช่ไหมไมโอไมอะไรวะลง สีเขียวมันลงอะไรวะ <laughs> ดูนั่น อือฮะ email address Gmail มันเขียนอีเมลทำไมมันเขียน Gmail ไปดิ นี่ YouTube โอเค ก็ คำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับผม see you เอ้ยต้องพูดคำนี้เดี๋ยวต้องแบบประโยคเดิมเนี่ย see you ทุกท่าน see you ทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์และติดตาม กดแชร์ กด sub กดไลค์ หรือพูดไปแล้ววะ <laughs> ช่างเถอะโอเคก็เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวว่างๆก็หาคลิปมาให้เรื่อยๆ เพราะช่วงนี้ก็ หาเวลาอยู่นะจ๊ะ you know คิดถึงกันบ้างไหม ไม่รู้ <laughs> โอเค ช่วงนี้กำลังคิด คือจะกลับมาทำคลิปอยู่ไง ว่าเดี๋ยวช่วงนี้มันหายกันหายหายหน้าหายหน้าหายตาไปเกิน แล้วก็ จะซื้อ skin ID แท้แล้วไม่ไหวแล้ว skin นี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเล่นเล่นอัดมาตั้งนานต้องมี skin นะครับ โอเค ก็คือแบบที่หายไปก็บางทีก็ไปทำ skin เล่นอะ skin แบบหลาย skin อะทำ skin แบบที่ตัวเองชอบแบบตัวเองเงี้ยเออ แล้วก็ อ่านหนังสือสอบของมหาลัยแค่นั้นแหละเรียนมันนานหน่อยงานก็เยอะแยะ โอเคก็ ไม่ต้องพูดทำเพลงแล้วมั้งก็ see you ครับ เจอกันคลิปหน้า